กลางดึกที่ผ่านมานี่เขาบอกโอ้โหความเคลื่อนไหวรุนแรงกระเพื่อมใหญ่เลยนะคะสำหรับเรื่องข่าวคราวความคืบหน้าของการจัดตั้งนะคะ
ใช่ อืม
ซูเปอร์ลีกซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ายูโรเปียนซูเปอร์ลีกเนี่ยมีข่าวกันมาเป็นข่าวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะทีนี้ล่าสุดเพิ่งมามีความคืบหน้าเพราะว่าศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปก็คือคล้ายๆกับศาลเกือบจะสูงสุดแล้วเนี่ยนะคะเขาลงความเห็นเขาบอกว่า กฎของฟีฟ่าและยูฟ่าเนี่ยขัดขวางการก่อตั้งฟุตบอลรายการยูโรเปียนซูเปอร์ลีกไม่ได้เพราะมันเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากการที่กลุ่มสโมสรผู้ก่อวอร์ดที่ไปตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกหรือว่า อี เอส แอล และก็ผู้สนับสนุน เอ ยี่สิบสอง เนี่ยเขาไปยื่นฟ้องศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปค่ะเขาบอกว่าไปยื่นฟ้องในกรณีที่ถูกยูฟ่านะคะฟีฟ่ามาขัดขวางการที่พวกเขาจะมารวมตัวแล้วมาก่อตั้งฟุตบอลลีกใหม่ของยุโรปที่ชื่อว่ายูโรเปียนซูเปอร์ลีกขึ้นนะคะซึ่งล่าสุดอย่างที่บอกเมื่อคืนที่ผ่านมาศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปก็ลงความเห็นบอกว่าการกระทำของทั้งฟีฟ่าและยูฟ่าไม่ชอบด้วยกฎหมายแห่งสหภาพยุโรปโดยทั้งสององค์กรไม่สามารถจะไปห้ามนักเตะหรือว่าสโมสรต่างๆมาเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ใหม่ได้ตามกฎของ อี ยู นะคะแต่ถึงแม้ว่าทางฟีฟ่าและยูฟ่าจะแพ้คดีนี้ไปก็ไม่ได้แปลว่านะคะการที่ศาลเนี่ยให้ยูโรเปียนซูเปอร์ลีกก่อตั้งขึ้นมาไม่ได้แปลว่ามันจะสามารถแข่งขันกันได้จริงๆ
ใช่
เพราะว่าเขาแค่ให้ชนะคดีเฉยๆ หลังจากนี้มันยังจะต้องมีกระบวนการอีกมากมายหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมต่างๆ สิบสอง ทีมที่แต่ก่อนเนี่ยเคยมารวมตัวก่อตั้งกันจะยังอยู่ครบไหมนะคะและล่าสุดค่ะก็มีความเคลื่อนไหวออกมานะคะว่า สิบสอง ทีมอยู่ไม่ครบตอนนี้เหลือแค่ สอง ทีมแล้วอืมนะคะสองทีมที่ว่าก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจากฝ่ายที่ชนะก็คือบาร์เซโลนาและก็เรอัลมาดริดค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบสอง ทีมมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ค่ะเป็น หก ทีมจาก ลีกอังกฤษก็คือพรีเมียร์ลีกนะคะได้แก่อาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็สเปอร์สที่ครั้งแรกเลยเนี่ยมาเข้าร่วมลงนามด้วย
ครับ อืม
ใช่
อ่าแล้วก็จะมีทีมจากลีกอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะคะอินเตอร์มิลานเอซีมิลานนะคะแล้วก็มีเรอัลมาดริดบาร์เซโลนายูเวนตุสเนี่ยแหละค่ะซึ่งต้องบอกว่าพอมารวมกันแล้วเนี่ยก็มีแฟนบอลมากมายหลากหลายที่เขามาออกมาเหมือน feeling ประท้วงเลยอะ
ใช่นะฮะ
บอกว่าไปเข้าร่วมได้ยังไงคือแบบว่ามันไม่ได้มันขัดกับยูฟ่าและฟีฟ่าไง
แอบไปประท้วงเนี่ยนะเอ่อแอบไปเซ็นสัญญาด้วยนะตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
ใช่แอบไปเซ็นสัญญาแต่ว่าพอประท้วงอะประท้วงยิ่งใหญ่เลยไม่ต้องแอบเลยอะเออ
ใช่นะครับคือแฟนบอลหลายๆของอ่าหลายๆทีมเนี่ยนะฮะในอังกฤษเนี่ยก็รู้สึกผิดหวังที่ทีมของตัวเองเนี่ยนะฮะแอบไปเซ็นสัญญากับซูเปอร์ลีก
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
อืม
นะคะและพอแอบไปเซ็นสัญญาแบบนี้แล้วแฟนบอลเขาออกมาประท้วงทันทีทันใด ก็เลยทำให้เหมือนต้องรีบกลับลำภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง รีบออกมาถอนตัวนะคะในตอนแรก แต่คราวนี้เขาก็เลยถามไงว่าในตอนแรกในช่วงนั้นมันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าพอช่วงนี้พอศาลเขามีคำตัดสินออกมาเนี่ยคุณคิดว่าจะยังมีบางทีมที่ยังจะหลงเหลือเข้าร่วมไหมกับซูเปอร์ลีกในครั้งนี้
อืม
ปรากฏว่านะคะก็จะมีทีมต่างๆที่ออกมาบอกว่าคือไม่สนละไม่อยากเข้าร่วมแล้วนะคะ ซึ่ง สี่ ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาบอกปัดเลยนะคะ หลังจากที่มีการตัดสินของศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปออกมา ไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมแรกเลยที่เป็นสโมสรที่นำร่องเลยบอกว่าจะไม่ยุ่งกับซูเปอร์ลีกนะคะ แล้วก็มีเชลซี มีสเปอร์ส ซึ่งเคยจะกระโดดไปร่วมในลีกนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ
อ่า
ทั้งนี้นอกเหนือจากทางฝั่งของสโมสรในในอังกฤษแล้วเนี่ยทางฝั่งของรัฐบาลเขาก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน
ครับ
อืมนะคะเพราะว่าทางฝั่งของโฆษกรัฐบาลเนี่ยออกมาคาดโทษเขาบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งใจร้อน เพราะว่ากำลังจะนำเสนอกฎหมายใหม่ที่จะมาปกป้องฟุตบอลลีกผู้ดี และห้ามสโมสรพรีเมียร์ลีกเข้าร่วมในรายการนี้ด้วยเขาบอกว่าคาดโทษเอาไว้เลยหากสโมสรใดเข้าร่วมในการแข่งขันยูโรเปียนซูเปอร์ลีกอนาคตเนี่ยจะถูกตัดออกจากสารระบบลีกในทันที
โอ้โห
แรงมะ ก็คือเธอไปสิ ถ้าเธอไปเธอก็ไม่ต้องเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วแหละ
เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนเหมือนพ่อแม่ตัดขาดลูกอ่ะ
ใช
ตัด่ขาดออกจากกองมรดกอ่ะ
นะคะ
เออ
ออกไปเลยแล้วมันคือนี่มันคือแหล่งทำมาหากินด้วย
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าตัดไปแล้วแล้วไอ้ลีกนั้นมันเกิดไม่ได้อ่ะ
ก็
กลายเป็นเคว้งคว้าง
ก็ยุ่งเลยนะฮะ
เคว้งคว้างเลย
ต้องไม่รู้ว่าจะไปต้องไปเล่นกับใคร
<laughs> เออ
คือกลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไม่ถึง
มาเล่นไทยลีกเลย
ไปไหนก็ไม่ได้
อาจจะต้องมาเล่นไทยลีก
อืม ไทยลีกจ่ายค่าตัวได้ไหมนะ
เอ่อพวกแมนซิตี้พวกสเปอร์อะไรพวกเนี้ยให้มาเล่นไทยลีกแทน
เออนะคะ อ่า แล้วเขาก็บอกนะคะ เขาบอกว่าความพยายามที่จะสร้างการแข่งขันที่แหวกแนวในช่วงเวลาสำคัญของฟุตบอลอังกฤษเนี่ย มันควรจะถูกประณามจากแฟนบอล จากสโมสร และก็รัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะคะ โดยการกระตุ้นให้เกิดการทบทวนกำกับดูแลฟุตบอลที่นำโดยแฟนๆ ก็เรียกร้องให้มีการสร้างหน่วยการกำกับดูแลอิสระใหม่สำหรับฟุตบอลอังกฤษด้วยนะคะ และเร็วๆนี้เราจะนำเสนอกฎหมายที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นจริง อันนี้โฆษกรัฐบาลอังกฤษบอก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าทั้งแง่ของนโยบายแล้วก็ความคิดเห็นต่างๆ
อืม
คือไม่สนับสนุนเลยอืม
แล้วไม่ใช่แค่ในอังกฤษนะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยทุกทีมในหลายๆลีกที่เคยมีข่าวนี้ไม่
อืม
ใช
เอาเลยนะสักทีม
่
ครับ
แม้กระทั่งทีมไม่มีชื่อ
ใช่ ค่ะ
อืม
ก็ไม่เอาเหมือนกัน
ทีมไม่มีชื่อ
ไม่มันมีทีมหนึ่งนะฮะอันนี้นี่คือตลกมากนะครับเป็น
ฮะ
คือ
ทีมในซีรีส์ซีของอิตาลีออกมาประกาศแถลงการณ์ว่าพวกเขาไม่ได้รับเชิญให้เล่นซูเปอร์ลีก
ค่ะ
แล้วจะแถลงทำไมเนี่ย
เออ
เออนะคะก็ไม่มีชื่อก็ไม่ได้รับเชิญไง
เออถ้า ก็ถูกไงก็เป็นแก๊กไงเป็นแก๊กเป็น
เออ อืมใช่ไหมล่ะ
เออ
ก็เลยเออตลกดีนะ แบบนี้นะคะ
ใช่นะ
เออ แล้วก็มีบาเยิร์นมิวนิกไง เออ นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง
ดอท
ก็
ทีมที่บอกว่าไม่ไม่ร่วม
ใช่ มีบาเยิร์นมิวนิกมีเปแอสเชนะฮะหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ยังมีแอตเลติโกมาดริดด้วยนะฮะที่แถลงการไม่เห็นด้วย
ค่ะ ใช่ดอร์ทมุนด์
ดอร์ท
โอ้โ
เออ
มุนด์โรม่า
ห เซบีย่า บาเลนเซีย
เอา
โอ้โห เยอะ
เอาง่ายๆเลยนะก็คือยังไงก็ไม่ได้เกิดแล้วถ้ามองกันตรงนี้นะคือมันเกิดยากเพราะอะไรสิ่งหนึ่งเนี่ยมันเออหลายๆคนเขาคิดว่าไอ้บอลรายการเนี้ยมันก็จะเตะกันอยู่ไม่กี่ทีมไง
ค่ะ อืม ค่ะ ใช
ครับ
ไอ้เสน่ห์มันก็ไม่มีไงถูกไหมเพราะมันก็
่
มัน
จะเจอทีมหน้าซ้ำๆกันแรกๆมันอาจจะเห่อสนุกแต่ว่าสุดท้ายมันเตะกันอยู่สิบสองทีมอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่คือตอนแรกอะมันมี สิบสอง ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนเนี้ย
เหลือสอง
เหลือสอง
เหลือสองทีม
อ่า
เออ แล้วจะทำยังไง จะเตะยังไงนะคะ
ก็เตะแบบเย่าเยือนไปเอ่อเย่าเยือนไปกลับกันทั้งหมดประมาณยี่สิบนัด
เออ
พี่
ก็ดูเอลกลาซิโก้แมตช์นะทุก
เกินไป
อ่า
สัปดาห์แล้วกันนะครับ
มีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามไปจนถึงภาคสิบอ่ะ
เออ
เออ นะคะ ก็ถ้าจะอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่เลยนะคะก็พูดเหมือนทางฝั่งของผู้แพ้เลยอะทางฝั่งของอเล็กซานเดอร์เซเฟรินอะเขา
ครับ
ครับ
ก็บอกว่า เนี่ย ก็ไม่ขัดขวางหรอกนะถ้าหากว่าอยากจะจัดยูโรเปียนซูเปอร์ลีกก็จัดไป
ครับ
ยูฟ่าใช่ไหมประธานยูฟ่า
อ่า ทางยูฟ่านะคะเขาบอกมาเขาบอกว่าเอออยากจะจัดก็จัดไป
อ่า
อยากรู้เหมือนกันว่าจัดออกมาแล้วการแข่งขันจะเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าให้จัดไปเลย
อืม
แล้วก็ดูเตะกันไปแค่สองทีมนั่นแหละ
ไอตอนนี้มาพูดได้ไงเพราะรู้ว่ากระแสเนี่ยมันมาอยู่
ครับ
เออ
ฝั่งยูฟ่า
ใช่
ใช
ถูกว่าแต่ลองตอนนั้นดิตอนนั้นนี่ออกมาเต้นเลยนะไอตอนเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ
่ ใช่ โอ้
โหตอนนั้นนี่คือผวาเลยนะครับเพราะว่าสิบ
โกรธโกรธ อืม
เออ
สองทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยมันเป็นทีมใหญ่หมด
แล้วเขาจะเอาจริงเอา
โอ้หัวตารางทั้ง
ใช่
จังกันด้วยไง
นั้น
เออ
เออแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าแต่ละทีมไม่เอาแล้วเพราะว่า
อืม
ครับ
เจอแฟนบอลแอนตี้
ใช่ มันก็มีหลายคนที่ออกมาเหมือนกับว่า
อืม
มันก็ออกจะแปลกๆนะ ที่ตอนเนี้ยเล่นในลีกก็รอถ้วยของยูฟ่าฟีฟ่าแล้วเสร็จ
ครับ
อืม
อืม
ปุ๊บจะมาก่อตั้งลีกใหม่อย่างเงี้ย
ไม่
อืม
มันก็ตลกอ่ะอืม
ได้หรอก ยังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเสน่ห์ของลีกมันก็ยังมันก็ยังดูดีกว่าเยอะมาก
ค่ะ
ใช่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา